ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนชาว TechHangOut ทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งเลยครับ กับการทำคลิปทดสอบเล่นเกมบน smartphone ครับสำหรับ smartphone ที่ผมจะมาทดสอบเล่นเกมในคลิปนี้เป็น smartphone รุ่นใหม่จากแบรนด์ Oppo นะครับ อย่างในรุ่น Oppo A7 เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าครับ ว่าถ้าผมนำ smartphone รุ่นนี้ไปทดสอบเล่นเกม ผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไง Let's go ก่อนที่พวกเราจะไปทำการทดสอบเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาทราบสเปคของ Oppo A7 รุ่นนี้ก่อนดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับสเปคอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ Oppo A7 สำหรับในรุ่นนี้ครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 450 ครับมาพร้อม RAM 4 GB ROM 64 GB ครับสำหรับราคาจำหน่ายนะครับรุ่นนี้มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 6,990 บาทครับแต่เดี๋ยวก่อนครับสำหรับรุ่นนี้ใครที่ไปซื้อติดโปรนะครับในเครือข่าย AIS หรือว่า Truemove เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยจะเหลือราคาเพียงแค่ 3,990 บาทเท่านั้นเดี๋ยวไงรายละเอียดนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอสำหรับในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับผมวันนี้ทำได้อยู่ที่ 71,186 คะแนนคะแนน GPU ครับอยู่ที่ 12,100 คะแนนนะครับถือว่ามีคะแนน AnTuTu ที่เยอะพอสมควรเลย การ touch screen ครับรุ่นนี้รองรับการ touch ได้สูงสุด 5 จุดนะครับผมส่วนเซ็นเซอร์ครับของรุ่นนี้ก็ใส่มาให้ครบเลยนะฮะหลักๆแล้วก็มีเป็น gyroscope นะครับก่อนที่เราจะมาทำการทดสอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิตัวเครื่องกันก่อนนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาทำการทดสอบมีอุณหภูมิตัวเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอุณหภูมิตัวเครื่องตอนนี้อยู่ที่ 32 องศาส่วนแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 61% ส่วนอุณหภูมิภายนอกนะครับผมที่ผมวัดด้วยเครื่องวัดอุณหภูมิก็อยู่ที่ 34 องศา เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมดีกว่าครับถ้าผมนำสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไปทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไงสำหรับเกมแรกเลยนะครับที่เราจะมาทดสอบบนเครื่อง Oppo A7 รุ่นนี้นะฮะท่านผู้ชมก็คือเกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับวิธีการตั้งค่าก่อนที่ผมจะเข้าเกมนะครับผมเปิดภาพปรับกราฟิกเป็นระดับมาตรฐานนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่า Oppo A7 รุ่นนี้ถ้านำมาทดสอบเล่นเกม Garena Free Fire เนี่ยจะเล่นได้ลื่นไหลขนาดไหนนะครับแน่นอนครับผมว่าชิป Snapdragon 450 เนี่ยถ้าเราต้องการที่จะปรับกราฟิกให้มันสูงสุดเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยต้องเลือกปรับเป็นกราฟิกระดับที่แบบว่ารู้สึกว่ามันเล่นได้ลื่นจริงๆเราปรับเป็นขั้นสูงก็ได้นะแต่อาจจะมีช่วงที่ frame rate ตกบ้างนะครับก็เลยไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ frame rate ดีมากนะครับ frame rate ดีมากนะครับ ตอนนี้นะ โอเคครับผม มีเสียงจิ้งจกร้องด้วยนะฮะณจุดนี้นะครับ สีสันหน้าจอถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับต่อให้เป็นจอแบบ HD พัดแต่ว่าเรื่องของความคมชัดเฉดสีเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ เวลาผมอัดคลิปทีไรต้องมีเสียงหมาเห่าทุกทีเลยนะฮะนี่ขนาดอัดแบบดึกมากแล้วนะ ตีหนึ่งตีสองนะครับ ตอนนี้เนี่ยถือว่า frame rate ดีมากนะท่านผู้ชม ถ้ามีเสียงหมาเห่าเข้ามาในไมค์ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่านะจุดนี้ผมยังไม่ได้ปืนเลยนะครับแล้วผมจะไปสู้กับใครนั่นนี้ โอเคครับผมเข้ารูนี้แล้วกัน จะหาปืนก่อนนะ โอเคครับผมยังไม่มีปืนเลยพอเราเข้ามาในโกดังนะครับก็ไม่มีอาการกระตุกอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมไม่มีปืนอ่ะผมเห็นคนแต่ผมทำอะไรเขาไม่ได้อ่ะ เขาก็น่าจะไม่มีปืนเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นบอทวิ่งหนีเรานะฮะ โอเคครับผมได้ปืนเรียบร้อยแล้วเราต้องจบเจ้าไม่เล่าหรือแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะฮะณจุดนี้ โอเคครับผม ต้องบวกแล้วนะฮะ frame rate ดีมากนะเห็นไหมฮะท่านผู้ชม การตอบสนองการสัมผัสก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ โอเคครับผมแต่หนึ่งจุดที่สวย นะฮะการตอบสนองการสัมผัสก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ผมว่ามันโอเคนะตอนแรกเขาเปิดตัวมา 7,990 บาทใช่ปะตอนนี้เขาปรับราคาเหลือ 6,990 บาทก็ถือว่าโอเคมากๆนะฮะท่านผู้ชม โอ้โหมีเสียงคนยิงตรงไหนวะตรงไหนวะโอเคเจอแล้วฮะ ไปไหนไปไหนดาริง ดาริงกระสุนพี่หมด กระสุนพี่หมด โขไม่มีกระสุนสักอันเลยนะท่านผู้ชม ชีวิตนะฮะ ลื่นมากนะฮะตอนนี้ลื่นมากลื่นมาก ผมลืมบอกไปนะผมเริ่มอัดตอนตีหนึ่งประมาณตีหนึ่งสามสิบห้านาทีนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ ตีหนึ่งสี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับเรื่องความร้อนยังไม่มีเลยนะจริงๆผมอัดไปตาหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าพอโดดลงมาแล้วมันตายผมก็เลยต้องอัดใหม่นะฮะ นะครับ frame rate ดีมากนะครับท่านผู้ชม frame rate ดีมากนะฮะ <laughs> วิ่งแบบพี่ตูนนะต่างคนต่างวิ่งแบบพี่ตูน นะครับ หมาจะเห่าอะไรนักหนาเนี่ย เห่า อารมณ์เสียนะครับ เด้ฮัลโหล เขาก็ไม่มีปืนแล้วเขาก็แบบไม่บวกกับเรานะฮะ เนี่ยปัดซ้ายปัดขวาไม่มีปัญหาอะไรนะฮะเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับรุ่นนี้ ใครที่แบบว่า ดู Oppo A7 ไว้นะครับแล้วก็อยากจะแบบเล่นเกม Garena Free Fire แนะนำปรับภาพระดับมาตรฐาน จะเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการทดสอบเล่นเกม Garena Free Fire บน Oppo A7 นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่าจ้า สำหรับเกมถัดไปนะครับที่เราจะมาทำการทดสอบบนเครื่อง Oppo A7 รุ่นนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม PUBG Mobile นะครับท่านผู้ชมการตั้งค่าผมตอนนี้นะครับผมปรับภาพนะครับผมระดับสมดุล frame rate อยู่ที่ระดับกลางนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับว่า Oppo A7 รุ่นนี้ท่านนำมาทดสอบเล่นเกม PUBG Mobile จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าภาพนี่ลื่นไหลอยู่พอสมควรเลยนะครับ โอเคในกระทะโคเลคิงฮะ ขึ้นไปชั้น2เลยดีกว่า ขึ้นไปชั้น2เพื่อดูนะครับว่ามีปืนหรือเปล่า การตอบสนองการทัชสกรีนถือว่าทำออกมาได้ดีนะท่านผู้ชม นะครับ ปั๊บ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  โอเคครับผม โอเคฮะยิงเป็นจังหวะสามช่าเลยนะ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนหาปืนแป๊บ หาปืนแป๊บหนึ่งนะฮะ เสียงคนเดินนะมีเสียงคนเดินนะ เสียงลำโพงถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะท่านผู้ชม การสัมผัสนะฮะการตอบสนองก็ ถือว่าทำออกมาได้ดี มากครับไม่มีปืนเลยเหรอเนี่ย บอทเหรอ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  ขอปืนหน่อยหนูเอาเวรกรรมปืนกระสุนหมด แป๊บนึงเพื่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอปืน ลูกเลิกเอาไปหมดเลยนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูการใช้ gyroscope กันดีกว่านะครับว่า gyroscope ใช้แล้วเพี้ยนไหม โอเคครับผมฟ้าบ ได้นะครับ ได้อยู่ครับแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ลื่นปื๊ดมากมายนะครับแต่ก็โอเคอยู่นะ ครับ นะตอบสนองก็ถือว่าโอเคอยู่นะ แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเร็วปืดปาดมากนะครับ เหมือนกับมือถือพวกรุ่นท็อปๆของ Oppo นะครับ แต่ก็โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ตอนนี้ก็ ยังลื่นอยู่นะครับ แต่แบบใครอยากให้มันลื่นกว่านี้ก็ปรับลงมาเป็นต่ำกว่านี้ก็ได้นะเนี่ย ถ้าเราปรับลงมาต่ำระดับดีนะฮะ มันเปิด แบบ 30 fps ได้เนี่ยแล้วผมจะลองปรับให้ดูนะ feel มันจะต่างกันเลยเนี่ย การ touch screen นะฮะ เนี่ยการปัดซ้ายปัดขวา feel ต่างกันเลยนะฮะ พอเราปรับภาพ กราฟิกลงมานะฮะ แต่ถ้าใครอยากจะได้กราฟิกสูงมาหน่อยก็ระดับนี้ก็ได้ครับ แต่อารมณ์มันจะต่างกันเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยสำหรับการปัดเนี่ย อารมณ์จะต่างกันเลยนะครับ ปึ๊บนะ แต่ก็เล่นไหวอยู่นะ ระดับนี้เล่นไหวอยู่ครับ นะ ตอนนี้ก็ถือว่าลื่นลื่นปื้ดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีสองสาม นาทีแล้วผมบอกไปก่อนอันนี้นะครับ ว่าผมเริ่มเล่นตอน ตีหนึ่งสามสิบห้า นะฮะท่านผู้ชม แบตเตอรี่จาก 60% นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 57% ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างอึดพอสมควรเลยนะครับ เล่นไปก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ถือว่าลื่นๆเลยนะฮะท่านผู้ชม ทำออกมาได้ดีมาก เดี๋ยวผมหารถขับก่อนนะ ดูว่า frame rate มันตกหรือเปล่านะครับ ฟ้า โอเคครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ อาจจะแบบไม่ได้แบบ frame rate นิ่งมากนะครับ อาจจะมีอาการหนืดนิดนึง แต่อย่างที่ผมบอกครับ ปรับกราฟิกลงมาหน่อยก็ ถือว่าเล่นได้แบบสบายๆเลยนะ ผมว่ามันคุ้มนะ ถ้าเราซื้อติดโปรนะครับ ยังไงเราก็ต้องใช้เน็ตอยู่แล้วฮะท่านผู้ชม นะครับ แต่ 3,990 เอง ฮะ โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวลองปรับกราฟิกลงมาหน่อยแล้วกันนะ เพราะบางคนบอกว่าอยากให้ผมลอง ทำนะครับ ว่ามันลื่นไม่ลื่นขนาดไหนนะ ผมปรับมาเป็นระดับดีนะ ปั๊บ ดูระดับดีนะฮะ ความรู้สึกจะแตกต่างกันมาก ทั้งการทัชสกรีนแล้วก็ การภาพเนี่ยนะครับ ผมจะพูดไง ภาพที่มันแบบ แสดงให้เห็นอะ frame rate มันจะดีกว่านะฮะ ความลื่นไหลมันจะดีกว่า มันรู้สึกมันไม่หนืดๆอะ เอาง่ายๆนะท่านผู้ชม เนี่ย ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการทดสอบเล่นเกม PUBG Mobile บนเครื่อง Oppo A7 รุ่นนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าใครอยากจะได้ภาพที่มันลื่นไหลก็แนะนำเปิดภาพ ระดับดี frame rate อยู่ที่ระดับสูงนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าไม่ซีเรียสก็ปรับภาพได้เป็นสมดุล frame rate อยู่ที่ระดับกลางนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับรุ่นนี้ถ้าเล่นเกม PUBG Mobile เกมสุดท้ายนะครับที่เราจะมาทดสอบบนเครื่อง Oppo A7 รุ่นนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กับเกม ROV นั่นเองนะฮะท่านผู้ชม สำหรับการตั้งค่าตอนนี้ผมปรับภาพแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ก่อนเข้าเกมเนี่ยผมเปิดภาพแบบ HD ด้วยนะฮะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่า Oppo A7 รุ่นนี้ถ้าเล่นเกม ROV จะได้ frame rate อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ บอกแล้วผมเป็นคนที่เล่นลิปโป้ไม่เป็นนะเล่นไงวะโดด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 ทุบทุบทุบอย่างเดียว frame rate ตอนนี้นะครับอยู่ราวๆประมาณ 24 จนถึง 28 frame rate นะฮะท่านผู้ชม โอเคนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดู frame rate กันเอาเองนะเดี๋ยวผมขออนุญาตบวกก่อนนะฮะ แล้วก็ผมเริ่มเล่นนะครับตอนตั้งแต่ตอน 1:35 น.ตอนนี้ 2:20 น.แล้วนะครับก็ เดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิกันนะครับว่าอุณหภูมิจะอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิจาก 37 องศานะครับสูงสุดที่เราทดสอบก็อยู่ราวๆประมาณ 41 องศานะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคเลยนะในเรื่องของความร้อนนะครับผมก็ไม่ต้องกังวลเลยนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวท่านผู้ชมดู frame rate กันเอาเองแล้วกันนะครับ โอเคผมขออนุญาตบวกนะฮะ โอ้ ดอกเดียวครับผมน็อกเลยฮะท่านผู้ชม อารมณ์เสียนะฮะอารมณ์เสีย อารมณ์เสียมากๆนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับจาก 60% ตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ 54% นะฮะ จริงๆความจุแบตเตอรี่รุ่นนี้ก็ประมาณ 4,000 นะครับมิลลิแอมก็ถือว่าแบตเตอรี่ก็ มีความจุเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็เรื่องของ การเล่นเกมต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงกินแบตไปยังไม่ถึง 10% เลยนะครับก็ถือว่าเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยไม่ต้องกังวลเลยโอเคครับผม เพื่อนๆดู frame rate กันนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ ผมว่าเพื่อนต้องบ่นแน่นะฮะ ผมเล่นลิปโป้ไม่เป็นอ่ะผมสายบวกอย่างเดียวฮะ ไม่มีใครมา support ผมเลยเนี่ย ต้องการ support ด่วนเลยโอ้โหอารมณ์เสีย นะฮะ ไม่มีใครมา support ผมเลยท่านผู้ชม โอเคครับแตกแล้วนะครับบ้านน่าจะแพ้ครับรอบนี้ โหมดเกมก็มีมาให้เราใช้งานนะครับสำหรับ Oppo เนี่ยก็มีการปิดกั้นการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ก็มีการแบบแคปหน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยก็สามารถทำได้นะครับ ก็ถือว่าครบถ้วนมากๆนะฮะหรือว่าจะเป็นฟังก์ชัน AFK นะครับใครที่เล่น RO อยู่ก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเป็นโหมดบอทอะมันก็จะทำการลดแสงให้เราอัตโนมัตินะครับแล้วก็ล็อกหน้าจอแบบปรับแสงให้เราอะเหมือนกับสลีปหน้าจอครับแต่ว่าเกมยังบอทอยู่นะ ถ้าใครที่แบบเคยดูผมทดสอบเกมคลิปเก่าๆเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมหมายความว่าจะไหนยังไงแล้วก็ยังไงแล้วก็ที่ไหน โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับกับการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Oppo A7 เป็นยังไงบ้างครับผมกับ smartphone รุ่นนี้ที่ผมนำมาทดสอบให้ได้รับชมกันถูกใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่าความร้อนเนี่ยฮะหลังจากที่เราทดสอบเล่นเกมเนี่ยอุณหภูมิความร้อนจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับหลังจากเล่นเกมต่อเนื่อง1ชั่วโมงนะครับความร้อนตัวเครื่องตอนนี้อยู่ที่39 องศานะครับอุณหภูมิภายในตัวเครื่องนะส่วนแบตเตอรี่ก็อยู่ที่ 53% นะครับจากก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะทำการทดสอบก็อยู่ประมาณ 60% ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 53% กินแบตเตอรี่ไปประมาณ 7% นะครับหลังจากที่เราเล่นเกือบ1ชั่วโมง ส่วนอุณหภูมิภายนอกนะครับผมก็อยู่ราวๆประมาณ 39 องศาหลังจากที่เราทดสอบเล่นเกมต่อเนื่อง1ชั่วโมงนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Oppo A7 นะครับสมาร์ทโฟนระดับกลางจากแบรนด์ Oppo กับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 6,990 บาท เป็นยังไงบ้างครับผมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่าหลังจากที่ผมได้ทดสอบเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเกม Garena Free Fire หรือว่า PUBG Mobile ที่กินสเปคตัวเครื่องค่อนข้างหนักเนี่ยก็ถือว่าสามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ค่อยซีเรียสมากเท่าไหร่นะครับกับการเปิดภาพกราฟิกต้องระดับสูงอะนะครับผมแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าอยากจะเปิดภาพกราฟิกที่แบบสูงกว่านี้ก็อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับสำหรับ smartphone รุ่นนี้นะครับส่วนการทดสอบเล่นเกมนะครับเกือบ1ชั่วโมงจากแบตเตอรี่อยู่ที่ 60% ก็หลังจากที่เราทำการทดสอบนะครับแบตเตอรี่ก็อยู่ประมาณ 53% เล่นไป1ชั่วโมงต่อเนื่องก็กินแบตไปประมาณ 7% ก็ถือว่าแบตค่อนข้างอึดเลยนะครับถ้าเทียบกับ smartphone รุ่นอื่นเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับ สำหรับใครที่สนใจ smartphone รุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็หลังจากที่ได้ดูคลิปของผมแล้วรู้สึกว่าอยากจะซื้อยังไงก็อย่าลืมนะครับกับโปรโมชั่นพิเศษที่ Oppo จัดให้กับเพื่อนๆนะครับก็คือถ้าเราไปเปิดคู่กับแพ็กเกจไม่ว่าจะเป็น AIS หรือว่า Truemove นะครับก็จะได้รับส่วนลด รุ่นนี้ก็เหลือเพียงแค่ 3,990 บาทจากราคาปกติ 6,990 บาทนะครับเดี๋ยวไงเรื่องของโปรโมชั่นรายละเอียดต่างๆเนี่ยผมจะทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอก็เข้าไปเปิดรับชมกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมแม็กแล้วก็ Oppo A7 แล้วก็ TechHangout ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมยังไงฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ